มันเป็นเรือที่วิ่งช้ามาก Doppelganger
Sam, I just got off the boat.
Now you can walk among the privateers. But do not let them observe you doing suspicious things, like killing, strangling, bombing the
โอเค
Laughed at Jason.
One of Hoyt's men offered me a way in. A group of traders planning to steal from Hoyt. I'm
เจสันมันอยากฆ่าไอ้ฮาร์สนะครับ
Hoyt trusts me.
Ah, yes, the Dresden Shuffle, the best choice. It would have been quicker to kill Jason Brody, but that is off the table, yeah? <laughs> I have monitored the traitors from the inside. They've got three captains, one of whom might be carrying a roll sheet logging all their members.
ฆ่าเงียบๆ
Kill them, acquire the sheet, and I will make sure Hoyt knows what a
แล้วมันไปรวมกันที่ไหน
Where are they based?
An old temple. I'll give you the coordinates.
อ่า ก็คือหลังจากที่เราแฝงตัวนะครับ เราก็แบบได้รู้หลายๆอย่างจากไอฮอยส์นะฮะ เราก็ พอเราได้รู้หลายอย่างเนี่ย เราก็แบบคล้ายๆกับว่า รู้ว่ามันหวงอะไรประมาณนั้นนะแบบมันหวงกัญชาของมันมากก็ไปเผากัญชาแม่งทิ้งอย่างเงี้ย ทำให้เจ็บช้ำ ลูกน้องมึงเจ๋งใช่ไหมอ่าฆ่าลูกน้องแม่งทิ้ง อ่า ประมาณนั้นนะครับ <laughs> แต่แล้วมันก็จะเสียในสิ่งที่มันหวงไป มันเป็นแผนการของไอ้นั่นนะครับ ของไอ้แซม ซึ่งมันบอกให้เรากลับไปที่ฐาน ผมว่าใส่ชุดนี้แล้วมันวิ่งช้าลงเปล่าวะ หรือผมคิดไปเอง หนึ่งนะ ตอนนี้ให้ไปที่ไหน โอ้เยโดไปนู่นเลย Echo Camp Delta Camp อ๋อ มันเป็นหน่วยนะครับ เป็นแต่ละหน่วย โอเค วันนี้เรา stealth มานานพอควรเลย ใช้เวลาเยอะชิบหาย ไม่รู้แม่งจะ stealth เหี้ยอะไรนักหนา <laughs> มันไม่ใช่เชิง stealth มันเป็นแบบอะไรอะ sneak ใช่ไหม sneak เข้าไป sneak เข้าไปอย่างเงี้ย มันแบบเสียเวลานะ เวลาเจอแล้วมันพลาด ขึ้นไปเปิดวิทยุก่อน ไอ้เปิดวิทยุนี่ก็อีกตัวยังไงนะ ใช้เวลาเหลือเกิน โอ้ ขึ้น เราก็ออกแนวจะเชิงเป็นคนดีเนาะอ่าเข้าแบบ เข้าไปร่วมเป็นทหารรักชาติกับเขาอย่างเงี้ยเออ หารู้ไหมกูจะฆ่ามึงไอ้สัตว์ เนี่ยระวังไว้นะครับมันเป็นประมาณว่าศัตรู ศัตรูอยู่ใกล้ตัวแต่แบบเราไม่รู้คิดว่าเขาเขาจะจงรักภักดงภักดีฮ่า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 แม่งฆ่ากูทิ้งไอ้สัตว์ เล่น .A ก็คงจะเจอบ่อย .A หรือเล่นฮอนหรือเล่นอะไรพวกนี้น่าจะเจอบ่อยนะฮะเพื่อนสายซับที่แบบ ถ้าเกิดจะเป็นถ้าเกิดเรียกว่าอะไรโอมิไนท์หรือเลเจนแนไม่ใช่เลเจนแนโอมิไนท์โอมิไนท์หรือเจอะไรครับกดกัน skill ให้ครับใส่กัน skill ให้แบบหวังดีไง เพื่อนจะกด skill buff ให้ก็กดไม่ได้ทำอะไรให้ไม่ได้ โอเคเปิดวิทยุละ มันเป็นการทำงานที่เสี่ยงนะครับมันเป็น suicide mission เลยนะ เข้าไปแฝงตัวเป็น ข้ารับใช้แล้วก็ ไปฆ่าคนใหญ่คนโต เออจากที่เพื่อนผมมันบอกมานะว่ามันบอกว่าชุดเนี้ยมันสามารถบินได้ มันบอกมานะมันบอกมาผมก็ไม่รู้หรอกว่ามันบินได้หรือเปล่าแต่แบบ มันก็นะ มันก็นะ ก็มันบอกว่าบินได้มันก็ต้องบินได้ดิ เลยอยู่บนเรื่อง วู้บินได้จริงด้วยว่ะ เออเว้ยเฮ้ยแม่งบินได้ว่ะ อ่าแล้วก็ไขทฤษฎีของเพื่อนผมได้แล้วเรียบร้อย คือชุดนี้มันก็บินได้แล้วมันสามารถล่อนได้แล้วก็ทิ้ง เปิดกลางร่มชูชีพได้เหมือนกันเออเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม เทียเมื่อกี้กูแอบเสียวแล้วเนี่ย เกือบตับแล้วนี่ไปแล้วล่ะ วู้ฮู้ อ่าฮะ โป๊กเกอร์ รู้สึกแถวนี้นี่ค่ายพนันเยอะนะเนี่ย ไม้โกงไม้กลางที่อะไรยังอ่ะมันอ่ะ โอเคเราไปนู่นกันแล้วกัน Fast Travel เยี่ยมเลยนะชุดนี้มันก็บินได้ด้วยนะฮะเราก็ไม่ต้องไปพึ่งไอ้นั่นละไอ้ อะไรวะ ชื่ออะไร เครื่องร่อน glider นะครับไม่ต้องไปพึ่ง glider มากละ glider แม่งทำกูเสียมาเยอะละตกนงตกน้ำมั่งอะไรมั่งโอ้ เฮ้ยไกลเหมือนกันนะเนี่ย อ๋อไม่ไกลมากนี่หว่าเดี๋ยววิ่งได้วิ่งได้ อีกสักพักเดี๋ยวผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ เหมือนว่าฮาร์ดดิสก์เนี่ย ฮาร์ดดิสก์จะเต็ม <laughs> เริ่มเริ่มเกิดอาการนี่ละ
Now,
lag กับการอัดละฮาร์ดดิสก์
bullshit.
เต็ม
Take care of those captains.
Make a stealth kill to stay under cover อ๋อ ห้ามแบบฆ่าแบบเถื่อนๆนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวเดี๋ยวมันสงสัย ถึงแม้เราใส่ชุดนะ เราใส่ชุดอยู่ใน company Make a stealth kill โอ้ ทับใหญ่ซะด้วย Ladder Leader มึงใช่ไหม เอ้าเฮียไอ้ปืนกระสุนยิงไม่ถึง หรือยิงไม่โดนวะ หรือมันไกล คิว วี ไอ พี สามคน ผมว่ามันไกลว่ะ มันเลยยิงยาก เราห้ามบูนะครับ เราต้องห้ามให้มันเห็น อืม โอเค วี ไอ พี เก็บไปหนึ่งละ ไอ้เหี้ยนั่นอยู่ไกลว่ะ เหมือนรู้ เหมือนรู้ว่ากูเล็ง เหมือนรู้ โอ้โห เริ่มเกิดอาการแหลก อืม ตรงนี้ติด มีคอมมานโดอยู่นี่หว่า อ่า ออกมาแล้ว ไม่ถึงนะฮะ เฮดช็อต บวกห้าสิบ เชี่ย ทะลุ ล่วง กระสุน sniper ผมจะหมดละ เราลองห้ามให้มันเห็นตัวนะครับ ไม่ได้ไม่ได้ ที่จริงเราเดินเข้าไปก็ได้นี่หว่าแล้วค่อยไปฆ่าทีหลัง เราไม่เห็นต้องมายิงสไนปง sniper ให้มันตกใจเลย
And safe.
<laughs> เดี๋ยวก่อนนะ ผมว่ามันไม่รู้นะว่าเราเป็นคนฆ่า เท่าที่ผมเดานะ เดี๋ยวผมจะเดินเข้าไปเลย อืม ล่วง ล่วง
Oh, there's nothing to
<laughs> แม่งสบายดีวะ แม่งไม่รู้ว่าเราเป็นคนฆ่า แตก เตรียม เตรียม วิ่งไปแล้ว มันเห็น มันเห็น เดี๋ยวผมจะลองนะ อันนี้ผมคือผมลองนะ ผมจะเดินดู เอ้าเฮียแม่งยิง <laughs> เอ้าเฮียแม่งยิง จะไปไหน ไอสัตว์ คิดว่ามันจะไม่รู้ โอ้โห แม่งล่อยิงอย่างนี้เลย แปลกนะ แปลกแปลกแปลก อ๋อ แสดงว่ามันแบบ มันลังเล ประมาณว่ามันลังเลนะ แบบว่ามันเจอปุ๊บ เฮ้ย กูยังไม่ยิงก่อน เออ มันยังไม่ยิงก่อนนะ จนกว่ามันจะมั่นใจ ยิงหัวแม่ง แม่งอยู่ไหนวะ
Did Hoyt send him?
อืม เป็นไงล่ะ กูเท่ปะล่ะ โอ้แบทแมนอายไอสัตว์อย่างเงี้ย <laughs> ล้มเลย เดี๋ยวก่อนนะ ถ้าเกิดมันให้เอาใหม่ เดี๋ยวผมจะลองเทสอีกรูปแบบหนึ่งดู
Let's take care of those captives.
เหมือนมันจะนานเกินไปแล้วมั้งนี่ บางทีเราอาจจะ อ๋อ sniper มีสองตัวนะครับ
You up here,
เราต้องไปฆ่าคนในถ้ำก่อน รีบวิ่งรีบวิ่ง เวลามีน้อย ใช้สอยประหยัด ขอบคุณ สับพอมึง นี่คือความโหดร้ายของเจสัน
Nothing.
คงโยนศพลงไปไม่ได้ด้วยนะเนี่ย นอนให้สบาย คนสุดท้ายต้องถืออะไรสักอย่างแน่เลย
Last guy better be carrying something.
ลากไปทิ้งไกลๆก่อน อ่ะ นอนให้สบาย อุ้ย เจ็บ ไอพี่เบิ้มสองตัวนี้ รู้สึกจะฆ่าไม่ได้นะครับ พี่เบิ้มสองตัว
Hey, new blood.
เฮ้ย ไม่แน่ว่ะ อืม ได้อยู่
I would know. I've been to some fucked up places.
You got that right. There was some big money rolling in during the eighties. That's all over. Well, things fall apart. Whoa!
มีคนเห็นศพ ไปแล้ว ไปแล้ว
Not the sheep. What is it? You know?
Left the area ไปแล้ว ไปแล้ว ไม่อยู่แล้ว จริงๆเนี่ยใส่ชุดนี้แล้วมันวิ่งช้าเนี่ย ผมไม่ได้คิดไปเองหรอก แต่ผมฆ่า วี ไอ พี หมดแล้ว แต่ไม่เห็นมีอะไรเลย
Jim, I visited the temple. Got all three guys. Nothing.
The Rorheat eludes you. This makes me sad. Yeah.
Yeah, but I did find a note. They're meeting in a couple of days. Apparently, it's important.
Then the Rorheat will be at the meeting.
เอ้า
I am happy again. In the meantime, there's something I must fix for Hoyt. Want to come along for the ride?
Sure.
Wunderbar!
เอ้า เราไปเอาเบาะแสจากไหนวะว่าอีกหนึ่งวัน House มันจะทำการประชุมใหม่ เอ๊ะ เอ๊ะ ยังไง กูเริ่มสงสัยจริงๆ แม่งรู้ได้ไงวะ Take down to below จับมุดลงน้ำฮะ จับมุดลงน้ำโอเคนะครับ สำหรับ Far Cry ใน chapter ที่ สิบเจ็ด เราก็จะขอจบเพียงเท่านี้แหละนะฮะ แล้วก็ช่วงนี้เข้าใกล้ช่วงสอบแล้วก็ขอให้นักเรียนทุกท่านนะฮะ ไปอ่านหนังสือด้วยนะครับ เดี๋ยวไม่งั้นจะสอบตกกันนะฮะ ก็โอเค แล้วเจอกันใหม่ใน chapter ที่ สิบแปด นะครับ สวัสดีครับ